จากหน้าไพ่ที่ได้นะอันนี้ไม่มีธาตุดินนะคะมีเป็น เอ่อน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกเลยนะแล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะดาบนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะไม่มีธาตุดินอย่างเดียวนะคะแล้วก็เด่นๆมีเป็น เอ่อ The Star ราศีกุมนะคะ The Lover ราศีเมถุนนะแล้วก็ Temperance คือราศีธนูนะไม่มีดินแต่ว่าเด่นเป็น กุมเมถุน แล้วก็ธนูนะคะ สองถ้วยมาเลยนะเป็น คู่รัก กันอยู่นะ ต่อด้วยเจ็ดไม้นะตอนนี้น่าจะมีปัญหากันอยู่นะหรือว่า มีปากเสียงมี เอ่ออุปสรรคอะไรนะหรือว่ามีคู่แข่งมีคนเข้ามาเยอะนะช่วงนี้นะ พุ่งเข้ามานะปัญหาตั้งรับนะเขาต้องแก้ไขนะหรือว่ามีความรู้สึกคอยตั้งรับหรือบล็อกปิดกั้นกันอยู่ก็ได้นะหรืออันนี้ก็คือคู่แข่งเยอะนั่นเองนะเจ็ดไม้ต้องไปแข่งไปฝ่าฟันกับคนอื่นนะเป็นคนไกลนะสองไม้ ห่างกันอยู่นะช่วงนี้อาจจะเหมือนห่างกันอยู่อยู่คนละที่กันเลยคนละซีกโลกก็ได้นะสองไม้นี่คือมีสองทางให้ต้องเลือกหรือว่าเป็นคนไกลต่างแดนได้นะ King of Cups นะอาจจะแต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้วก็ได้นะหรือไม่ไพ่ใบนี้ก็คือเป็นไพ่คนเจ้าชู้นั่นเองนะขยายด้วย The Lover นะก็คือเป็นลักษณะของก็ยังชอบเป็นพิศวาสอยู่นะแต่ The Lover เนี่ยเป็นลักษณะของรักทางเลือกนะไม่ได้แบบสองถ้วยนะสองถ้วยนี่คือซึ่งกันและกันแต่ The Lover นี่เหมือนเป็นทางเลือกเป็น บุคคลที่สามรักเราสองสามคนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะก็มันมาขยาย King of Cups ก็คือเป็นตัวพ่ออยู่แล้วนะด้านความเจ้าชู้นะกุ้มกิ่มนะมาขยายต่อด้วย The Fool นะ The Fool ก็คือ โสดไม่สนิทนะคือรักอิสระนะอาจจะมีครอบครัวมีแฟนมีอะไรแล้วแต่ว่า ก็ยังทำตัวโสดนะไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ผูกมัดก็ยังพร้อมที่จะเปิดรับคุยกับตัวเลือกหรือคนอื่นๆด้วยนะตอนนี้ก็ โอ้โหมาขยายเลยนะทั้ง The Lover ทั้ง King of Cups นะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นใครนะ คนหนึ่งนะ ทีนี้มีพลังงานหนึ่ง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 นะนี่เป็นพลังงานได้ลงหลักปักฐานหรือเป็นของคู่ twin flame นะหรือคนที่ มีความมั่นคงแล้วนะก็คือทางครอบครัวนะมีแฟนมีครอบครัวแล้วอะไรก็ได้หรือปลายทางจะได้ ลงหลักปักฐานนะเพราะมีสี่ไม้แล้วมาขยายด้วยสิบถ้วยนะคะสิบถ้วยก็เป็นไพ่ครอบครัวเหมือนกันนะสิบถ้วยสิบเหรียญเลยพวกนี้สิบถ้วยนี้ก็เรียกว่ามีพ่อแม่ลูกครบเลย Temperance ก็จะเรียกว่าเหมือนน้ำกับไฟนะพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่นะถ้าน้ำกับไฟ นี้สื่อออกมาในไพ่ Temperance ก็คือลักษณะของการประนีประนอมการ ปรับสมดุลพลังงานให้มันเท่าๆกันนะเพราะ Temperance เป็นลักษณะของอะไรที่มีการปรับสมดุลนะมีการต้องปรับปรุงตัวหรือแก้ไขให้เข้ากัน ได้นะคนละครึ่งก้าวนะก็ปลายทางจะได้ลงหลักปักฐานสี่ไม้นะแล้วก็ เป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะสิบถ้วยนะถ้าเขายังไม่ได้มีครอบครัวแล้วนะหรือถ้ามีแล้วก็เรียกว่าครอบครัวเขามั่นคงนะเดี๋ยวเขาก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะ ถ้าคุณไปเป็นตัวเลือกเขาแล้วก็ไม่ได้มีสถานะเพราะเขาไม่ได้ผูกมัดนะคะ ไปเรื่อยๆนะ The Fool พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ ก็เป็นลักษณะของรักทางเลือก แต่ตรงนี้มันบ่งบอกว่าเขามีคู่มีแฟนมีครอบครัวแล้วนะหนึ่งดาบคือการตัดสินใจชัดเจนหรือตัดจบบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะหรือตัดสินใจทำบางอย่างนะมีหนึ่งดาบหนึ่งไม้นะคือชัดเจนแล้วก็ยังคงมี passion มีไฟอยู่นะในการทำงานหรือในความสัมพันธ์ก็ได้นะ The Star ก็ยังมีความหวังอยู่นะถ้าหวังอะไรไว้ก็น่าจะได้สมหวังนะถ้าคุณหรือเขาตัดสินใจอะไรชัดเจนนะหนึ่งดาบมันก็จะมี passion เป็นหนึ่งไม้แล้วมันจบด้วย The Star ก็คือมีความหวังนะมีแววที่จะได้สมหวังอยู่นะแต่มันไม่ใช่ The Sun เท่านั้นเอง The Star ก็คือมีความหวังอยู่เป็นดาวอะลู่ทางออกมาดีอยู่หรือไม่ก็นี่หมายถึงว่าเขายังมองคุณเป็น The Star ยังดูเอ่อเป็นเป้าหมายโดดเด่นอยู่นะเพียงแต่ว่ามีครอบครัวมีแฟนแล้วก็ได้นะหรือไม่ก็คุณเนี่ยเป็นเอ่อคู่ของเขาแฟนเขาเองแต่ว่าเขาก็ยังมีความวูบวาบกับใครก็ไม่รู้นะ The Lover มีงอกมานะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญนะเพราะว่า The Fool ก็คือไปเรื่อยๆไม่ผูกมัดนะคะคือคุยไปทั่วแต่ว่าไม่ได้ให้สถานะนะสำหรับ The Lover นี้นะเพราะว่าคุณเป็นสองถ้วยของเขาก็ไม่น่าจะติดอะไรแต่ว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคช่วงนี้เท่านั้นเองนะแต่ว่าปลายทางก็มีสิบถ้วยกับสี่ไม้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเป็นครอบครัวนะขาเตียงแข็งแรงมากเลยนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้นะ